เมนูแนะนำวันนี้ ไก่ต้มฟักมะนาวดอง หอมๆ ไปดูกันเลยครับ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวคุณย้งวันนี้เราขอเสนอ ไก่ต้มฟักมะนาวดอง มะนาวดองทำอย่างไรไม่ให้ขม ติดตามชมได้เลยครับ กิ้วกิ้ว ส่วนประกอบก็จะมีน่องไก่ ฟัก มะนาวดอง กระเทียมพริกไทย รากผักชี ซีอิ๊วขาว เกลือ ผักชี และ เห็ดหอมนะจ๊ะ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  นำสามเกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชี ลงโขลกเลยจ้านี่นะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วนำน่องไก่ลงไปนาบเลยจ้านี่นะ เรียกว่านาบแล้วกันจ้านะจ๊ะ โดยใช้ไฟขนาดปานกลางนะจ๊ะนี่นะฮะเรียกว่านาบแล้วกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะไม่ใช่ทอดจ้า นาบให้หนังไก่เนี่ยออกเป็นสีเหลืองๆนิดๆนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะวิธีนี้ก็จะทำให้เวลาเราเอาไปตุ๋นเนี่ยจะได้กลิ่นหอมของไก่มากๆเลยจ้า ตั้งหม้อใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อเสร็จแล้วเราจะนำสามเกลอที่ตำไว้นะจ๊ะนะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นเราจะนำน่องไก่สาวนี่นะฮะวันนี้เราใช้น่องไก่สาวนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะใส่ลงไปเลยนะกระตัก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 นะให้มันร้องกระตัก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 เลยนะจ๊ะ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 นี่นะฮะ ตามด้วยเห็ดหอมใส่ลงไปเลยนี่นะหอมหอมนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เคี่ยวไว้สักพักหนึ่งนะฮะพอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งเราก็ใส่ ฟักนี่นะฮะลงไปได้เลยจ้านี่นะฟักนี่เราจะหั่นชิ้นใหญ่สักหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะ เติมเครื่องปรุงลงไปได้เลยจ้าซีอิ๊วขาวดุยๆๆใส่ลงไปเลยจ้าแล้วก็ตามด้วยเกลือนี่นะใส่ลงไปเลยจ้า สูตรลับเลยในการต้มไก่เนี่ยเราจะใช้เกลือแทนน้ำปลานะจ๊ะนะจ๊ะเพราะจะทำให้ไม่เหม็นคาวจ้า ส่วนเห็ดหอมถ้าเป็นเห็ดหอมแห้งเราก็นำไปแช่น้ำก่อนนำมาใช้นะจ๊ะนะจ๊ะประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทีจ้า ส่วนมะนาวดองเนี่ยเราจะใส่ทีหลังสุดเลยนะจ๊ะ เพราะอะไร ติดตามชมครับ ปิดฝาหม้อตุนไว้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีจ้า พอได้เวลาเราก็เปิดฝาหม้อใส่มะนาวดองลงไปได้เลยจ้านี่นะฮะ เติมน้ำมะนาวดองด้วยจ้าแล้วตุ๋นต่ออีกสิบนาทีนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ วิธีนี้จะทำให้น้ำมะนาวดองและมะนาวดองไม่เละไม่ขมด้วยจ้านี่นะก็เป็นเทคนิคดีๆที่ทำมาฝากเพื่อนๆจ้า จากนั้นเราก็ใส่ ผักชีโรยหน้าเลยจ้าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเตรียมยกขึ้นโต๊ะครับ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้าเมนูเด็ดยกขึ้นโต๊ะ ไก่ต้มฟักมะนาวดองมะนาวดองไม่ขมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆทำอาหารง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับไปละกิ๊บกิ๊บหอมกุ่นชา